สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ ดิฉันขอนำเสนอรายงานข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉัน นางสาวสายลุงลักกิจ เจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมในส่วนของกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ การประชุมผู้ปกครองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ ยี่สิบหก และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดการประชุมผู้ปกครองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส บรรยายหัวข้อนโยบายการบริหารและพัฒนาเด็กเล็ก ร่วมกับนางเรืองรองสังวิบุตร นางสาวิตรีโกมล นักพัฒนาการเด็กเล็ก มีพระครูปลัดวรวัฒน์ประสิทธิ์วงศ์ประสูติ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดสิรินธรเทพรัตนาราม ในพระราชูปถัมภ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ให้โอวาทแก่ผู้ปกครองและคณะบุคลากรเจ้าหน้าที่ในการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ กิจกรรมที่สอง การประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย วันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการประชุมบุคลากรครู ครูพี่เลี้ยง และบุคลากรเจ้าหน้าที่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดทำการเลี้ยงดู เช่น การเน้นย้ำเรื่องมาตรการในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า การรับชุดตรวจและส่งผลตรวจของบุคลากรครู และเจ้าหน้าที่ศูนย์เด็กเล็ก การวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการดำเนินงานต่างๆภายในศูนย์เด็กเล็ก ตลอดจนการแนะนำครูพี่เลี้ยงคนใหม่ กิจกรรมสุดท้าย การดำเนินการจัดทำและมอบวุฒิบัตรของเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินการจัดทำวุฒิบัตรและมอบให้แก่เด็กปฐมวัยที่ผ่านการเตรียมความพร้อมตามหลักสูตรระดับชั้นปฐมวัยในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ปกครองและเด็กปฐมวัย สามารถติดต่อรับได้ที่งานธุรการ ได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และทั้งหมดคือข้อมูลกิจกรรมข่าวสาร ประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน